มีนามีสามีแล้วจ้าส่องสามเจ้าสาวคนดังเข้าพิธีแต่งงานแล้วสวยออร่าเจ้าหญิงมาก แถมเจ้าบ่าวดีกรีไม่ธรรมดา แต่จะมีใครกันบ้างนั้นมารับชมกันเลยค่ะ
I would never fall in love again until
ตูนพิมปวี นักแสดงสาวสวยที่ตอนนี้ก็สละโสดสวมชุดแต่งงาน ควงแฟนหนุ่มนอกวงการอย่างกี้วัฒนาชัย กิราวิทยา นักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อดีกรีตำแหน่งผู้จัดการโรงแรมดัง และทำบริษัทรับเหมาก่อสร้าง เข้าพิธีแต่งงานอย่างชื่นมื่นไป เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา หลังคบหากันมานานถึง 13 ปี ท่ามกลางแขกที่มาร่วมเป็นสักขีพยานรักอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
I want is what is real. Oh, I
แถมออร่าเจ้าสาวยังเปล่งประกายมากในชุดราตรีสีนูดแชมเปญที่ดีไซน์ออกมาพิเศษเพื่อเธอโดยเฉพาะจากห้องเสื้อมิราน เพิ่มเสน่ห์แห่งความอ่อนหวานและความหรูหราให้กับเจ้าสาว เมื่ออยู่ในตัวของสาวตูนแล้วขับให้ผิวเธอนั้นดูสง่างาม เป็นลุคเจ้าสาวที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ยืนเคียงข้างเจ้าบ่าวเหมาะสมกันอย่างมาก
I have died every day waiting for you.
นอกจากนี้เจ้าสาวก็ยังมีอีก 2 ชุดในช่วงมั่นตอนเช้า ซึ่งแต่ละชุดก็สวยไม่แพ้กัน บรรยากาศในงานอบอุ่นโรแมนติกสมดังปรารถนาของบ่าวสาวเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าจดจำอย่างมากทีเดียว
Ladies and gentlemen, will you please stand with every guitar?
นิกกี้ นิโคล นักแสดงสาวลูกครึ่งไทยเยอรมัน ได้ควงไฮโซหมูแฮมทาริน ธนากิจอำนวย ทายาทพันล้านแบรนด์ดัง A to Z เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นและชื่นมื่นมากๆ โดยมีแขกคนดังและเพื่อนๆนอกวงการมาร่วมงาน รวมไปถึงครอบครัวของทั้งสองฝ่ายก็มาเป็นสักขีพยานรักด้วย
All I long for is your touch. And darling, something.
นิกกี้ นิโคลในชุดเจ้าสาวงดงามราวกับเจ้าหญิง กับชุดราตรีสีหวานแต่งลายลูกไม้ผ้าซีทรูแขนยาว ตัวเสื้อเป็นเกาะอกกระโปรงฟูฟ่อง จากห้องเสื้อที่ราพันโดยได้แรงบันดาลใจมาจากชุดแต่งงานของเจ้าหญิงเกรซเคลลี่แห่งโมนาโกที่งดงามอย่างมาก ราวกับฝันที่เป็นจริงของสาวนิกกี้เลยทีเดียว
I have died every day waiting for you, darling.
โดยงานพิธีช่วงเช้าก็มีทั้งพิธีหมั้นและรดน้ำสัง ซึ่งเจ้าสาวก็มาด้วยชุดสีขาวดีไซน์ชุดไทยจักรีงดงาม เคียงข้างเจ้าบ่าวเหมาะสมกันที่สุด บรรยากาศในงานแต่งอบอุ่นอลังการ สมกับเป็นสะใภ้พันล้านเลยจริงๆ
Gonna love you like I'm gonna lose you.
อาชีอาชิตา บล็อกเกอร์สาวชื่อดังที่ก็ถือฤกษ์ดีควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างวามภูซิสิทธิ์เจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นธงชินไทยแลนด์เข้าพิธีวิวาห์หวานฉ่ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยหล่อออร่าจับมากๆ
ฉันคิดว่าเพลงรักที่มอบให้เธอนั้น
ซึ่งอาชิเจ้าสาวคนสวยก็ปรากฏตัวด้วยชุดแต่งงานสีขาวจากแบรนด์ดังโพเอม ด้านบนเป็นลายลูกไม้ ด้านล่างเป็นกระโปรงฟูฟ่องงดงามทั้งตัว บวกกับเวลคาดผมที่ปิดหน้าไว้ ดูราวกับเป็นเจ้าหญิงอย่างมาก
To see you
ซึ่งบรรยากาศในงานแต่งถูกจัดขึ้นที่โบสถ์ ณ อาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักกรุงเทพ บ่าวสาวแลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญาและจุมพีท่ามกลางแขกที่มาเป็นสักขีพยานรัก แม้จะเป็นงานที่เรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความสุขอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ